ทุกคนวันนี้จะพูดเรื่องกล้วยค่ะ โอ้โห ทุกคนจะบอกเลยนะว่าไปอ่านเจอมา กล้วยหอมโอ้โหมีประโยชน์แบบไม่ไหว นอกจากจะเป็นกล้วยที่ให้พลังงานสูงแล้วนะ แบบเห็นไหมนักกีฬากีฬาเขาจะใช้แบบกินกล้วยหอมนะคะแล้วแบบให้พลังงานแบบในบัดดล กล้วยหอมยังช่วยให้คนเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะในกล้วยหอมนะคะ มีวิตามิน บี หกสิบสอง และโพแทสเซียม ที่จะช่วยนะให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ลดอาการเหวี่ยงจากการขาดนิโคติน จากที่เราแบบจะเลิกบุหรี่อย่างเงี้ยได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาการเลิกบุหรี่ อย่าลืมกล้วยหอมเป็นตัวช่วยนะจ๊ะ วันก่อนพูดถึงกล้วยหอมไปแล้ว วันนี้จะพูดถึงกล้วยน้ำว้าทุกคนไปอ่านแล้วรู้สึกว่าต้องเล่าเลย กล้วยน้ำว้าที่มีความสุขไม่มากนะ บอกเลยว่าประโยชน์เขาเยอะมาก เขาเนี่ยจะมีธาตุเหล็กสูงนะคะ ช่วยสร้างเม็ดเลือด และก็ป้องกันโรคโลหิตจางด้วยจ้า นอกจากนี้ยังมีวิตามินแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินซี แคโรทีน ไนอาซิน แล้วก็มีกากใยที่เหมาะสมช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายที่ดีมากเลยค่ะ หาซื้อไม่ยากราคาไม่แรงแต่ประโยชน์เยอะขนาดนี้ต้องจัดแล้วปะคะกล้วยน้ำว้าจ้า โอ้โห ใครอยากหน้าเด็กมาฟังทางนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าผลไม้ไทยนี่แหละกล้วยทุกคน กล้วยไข่ มีคุณสมบัติช่วยชะลอวัยได้ดีมาก เพราะว่าในกล้วยไข่นะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง สอง หก สิบสอง และที่สำคัญยังมีสารนะคะ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ชื่อว่าเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้เป็นอย่างดี กล้วยไข่ทุกคนเดี๋ยวต้องจัดแล้วแหละ อยากหน้าเด็กกับเขาบ้าง มาต่อกันด้วยกล้วยอีกชนิดหนึ่งใครที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็มีแผลในกระเพาะอาหารต้องจัดกล้วยนี้ไปเลยจ้ากล้วยหักมุก กล้วยหักมุกเนี่ยเขาจะมีผลใหญ่ก้านยาวนะคะ แล้วก็ปลายลีบแหลมนะคะ แล้วเขาจะมีเปลือกหนามากกว่ากล้วยชนิดอื่นนะ แล้วก็จะมีแบบความเป็นสันๆแบบนี้กล้วยหักมุกเนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่าไซโตอินโดไซน์ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็แผลกระเพาะอาหารด้วยจ้า ต้องจัดแล้วปะกล้วยหักมุกจ้า ข้อควรระวังในการกินกล้วยทุกคนกล้วยเล่าไปแล้วว่าประโยชน์นางนี่แบบเยอะมาก แต่ว่ามีข้อควรระวังนะ สิ่งแรกเลยเราต้องรู้ก่อนค่ะว่ากล้วยเนี่ยเขาเป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูงมาก เพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในกล้วยเยอะนะคะ เช่น กล้วยหอมหนึ่งผลนะคะ ให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลแคลอรี่ หรือว่าน้ำตาลประมาณ สองจุดแปด หรือว่าลูกกล้วยเล็กๆนะอย่างกล้วยไข่นะคะสองผลนะคะ ให้พลังงานประมาณ ห้าสิบหก กิโลแคลอรี่นะคะ หรือว่าน้ำตาลเนี่ยประมาณ สองจุดสอง ช้อนชา เพราะฉะนั้นนะเราจะต้องจำกัดในการรับประทานกล้วยนะคะ มีประโยชน์ก็จริงแต่ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ และนอกจากนี้นะต้องเลือกทานเฉพาะกล้วยที่สุกนะคะ เพราะกล้วยดิบเนี่ยจะมีแป้งมากนะคะทำให้ย่อยยากท้องอืดท้องผูก และเส้นใยอาหารนะคะ หรือว่าเพคตินในกล้วยดิบนะคะ อาจจะไปดูดซึมน้ำในลำไส้ทำให้อุจจาระแข็งตัวแล้วก็เกิดอาการท้องผูกค่ะ